จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าโอ้ทอยู่ที่ L A นะคะ จากเมืองหนาวมาเมืองร้อนนะคะ มาถึงนี่ถอดถอดถอดเลยดิสภาพ มันร้อนนะคะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่แปดโมง ไปต่อที่สนามบินมินนีแอโพลิสที่นู่นหนาว เพราะว่า หิมะเยอะทางนู้นเขาจะหนาวใช่ไหม ก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จากมินนีแอโพลิสมา มาที่ L A อีกสามชั่วโมงกว่านะคะ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าก็นั่งรอ นั่งรอสมาชิก สมาชิกมาจากอีกที่หนึ่ง เขาจะมาถึงสองโมงครึ่ง ก็ลง ลงจากเครื่องบินมานะ แล้วก็มารับกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย เราเช่ารถไว้ รถเช่าเราต้องนั่ง นั่ง shuttle bus มานะ เดินมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ มิสเตอร์ก็ซื้อขนม ซื้อน้ำ มิสเตอร์บอกว่าเขาชาร์จค่าถุงด้วยสิบเซนต์ ร้อนอะ ไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้ก็รู้ว่ามันร้อนกว่าที่บ้านนะนะ ก็เดี๋ยว ไปติดตามแล้วกันว่าเราไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ